สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้ผมอยู่ที่ สำนักงานบุญสัมพันธ์ ศูนย์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันเปิดศูนย์ ของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่อำเภอทุ่งสงนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็มีการประชุมซึ่งประธานบุญสัมพันธ์ก็มาด้วยนะครับ ซ้ายมือผมนี่ก็มีการประชุมกันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปพบกับประธานศูนย์นะครับ ครับตอนนี้ก็ท่านประธานศูนย์นั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ คุณสมชัย วงศ์สวัสดิ์ ประธานศูนย์จังหวัดนครศรีธรรมราชบุญโครงการบุญสัมพันธ์นะครับ สวัสดีครับท่านสมชัยครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับเล่าถึงความเป็นมาของที่ได้ดำรงตำแหน่งประธานศูนย์ของจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ครับแพลตฟอร์มของโครงการบุญสัมพันธ์เนี่ยครับเป็นแพลตฟอร์มที่ อัจฉริยะจริงๆครับ จากการที่ได้ศึกษาได้เรียนรู้ได้พบประสบการณ์ที่ผ่านๆมาครับ ตรงนี้แพลตฟอร์มที่ธรรมชาติและก็เป็นแพลตฟอร์มที่ใหม่สำหรับโลกดิจิตอลหรือว่าโลกปัจจุบันเนี่ยครับเราต้องพัฒนาโลกพัฒนาเราต้องพัฒนาตาม และสิ่งที่จำเป็นมากๆครับการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยครับ มีสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตประจำวันตั้งแต่ตื่นเช้ามาปุ๊บล้างหน้า แปรงฟันอาบน้ำถูสบู่ซักผ้าหรือว่ากิจกรรมต่างๆครับภายในครัวเรือนครับ เราสามารถมีรายได้ ตรงนี้ครับจากการกินการจ่ายคือเราต้องเปลี่ยนที่จ่ายเปลี่ยนจากการ อยู่ที่ห้างที่เราใช้ชีวิตปกตินะครับมาหันมาดูในโครงการบุญสัมพันธ์ที่สินค้าของคนไทยที่ดีราคาถูกและมีรายได้ตรงนี้ครับและ QR Code งานบริการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ โรงแรมหรือว่าการที่ว่าเรานั่งกินกาแฟกินก๋วยเตี๋ยวซื้อสินค้าอะไรต่างๆที่จำเป็นต่อชีวิตประจำวันเนี่ยครับและมีรายได้มีความสุขมีสิ่งที่มนุษย์ต้องการหรือว่าคนเราต้องการครับคือบุญสัมพันธ์นี้ขอบอกได้เลยว่า โอกาสของเราจริงๆที่เราไม่ต้องลงทุนแค่ใช้ชีวิตปกติธรรมดาแต่เราเข้ามาร่วมโครงการนี้สิ่งต่างๆมันจะให้เรา แทบทั้งหมดในชีวิตของเราครับก็ถือว่าโชคดีมากๆได้รู้จักคำว่าบุญสัมพันธ์นาคราชครับขอบคุณครับ
ครับติดต่อประสานงานได้ยังไงครับเดี๋ยวบอกเบอร์โทรศัพท์และสถานที่ติดต่อ
ครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชผมในฐานะที่เป็นประธานศูนย์จังหวัดนครศรีธรรมราชก็ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงและการที่ทำงานเนี่ยครับมีศูนย์อำเภอศูนย์ตำบลศูนย์หมู่บ้านครับสำหรับผม 268 9928 อีกเบอร์หนึ่ง 082 641 2565 และสามารถติดต่อ อีกที่ศูนย์ที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้ที่มี คุณภาพร่วมที่บริการที่เยอะที่สุดที่ศูนย์อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ผมอยู่ณตอนนี้ครับและมีกิจกรรมที่เข้ามา ร่วมตรงนี้ก็เยอะแยะมากมายเป็นที่ตื่นเต้นและก็ประทับใจเป็นแบบอย่างเป็นต้นแบบหรือว่าเป็น สามารถที่เราสามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้และก็ใช้ความคิดของเราเนี่ยครับ มาอยู่ร่วมกันยังไงครับความสุขความสำเร็จมันจะ เข้ามาเราเข้ามาอยู่ในบุญสัมพันธ์เนี่ยครับเป็นสิ่งที่เรามองเห็นหลายสิ่งหลายอย่างครับจากแพลตฟอร์มหรือว่าระบบของโครงการตรงนี้ครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อตามหมายเลขโทรศัพท์หรือเข้ามาที่ศูนย์ทุ่งสงได้นะครับก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ